สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP กลับมาพบกันในค่ำคืนของวันพุธนะฮะทุกคนครับ MotoGP ก็จะไหลยาวต่อเนื่อง ห้า สัปดาห์แบบไม่มีหยุดเลยนะฮะดังนั้นวันนี้วันพุธวันศุกร์ก็จะเริ่มแข่งขันแล้วจะเป็นการซ้อมวันเสาร์ qualify วันอาทิตย์ก็แข่งจริงเวลาก็เวลาเดิมเลยนะครับเพราะว่าแข่งที่สนามเดิมสนามเคเรสที่สเปนนั่นเองนะครับสำหรับ MotoGP สนามที่สองนะฮะ ก็ต้องเรียกว่ามีประเด็นหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับที่น่าสนใจที่มันเกิดขึ้นแค่ในสนามแรกซึ่งหนึ่งในนั้นหนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงหลายคนก็ถามผมเข้ามานะครับบางคนก็ไม่รู้บางคนก็อยากจะฟังบทวิเคราะห์ความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับวาเลนติโน รอสซี่นะครับ The Doctor เนี่ยในวัย สี่สิบเอ็ด ปีเป็นนักแข่งที่อายุมากที่สุดในสนามในตอนนี้แล้วก็เป็นปีสุดท้ายในสีเสื้อทีม Factory โรงงานหรือว่าทีม Yamaha โรงงานเนี่ย จะไหวไหมกับสนามแรกบางคนถึงขนาดต้องบอกว่าโอ้โหแบบ มาแบบนี้แล้วพ่อหมอน่าจะถอนตัวน่าจะนู่นนี่นั่นอะไรไปยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของรอสซี่แบบยาวๆในคลิปเดียววันนี้เลยนะฮะ สำหรับรอสซี่ก็ต้องบอกว่าเจอความยุ่งยากมาตั้งแต่วันศุกร์นะครับศุกร์เสาร์ รามมาจนถึงตอนแข่งจริงในวันอาทิตย์แข่งจริงเนี่ยรถมีปัญหา คนที่ไม่ได้ดูเนี่ยอาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะทำไม โดนมาเกตแซงเข้าไปง่ายๆแบบนั้นอ่าจะบอกว่าเหมือนพ่อหมอรู้อาการรถตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะดังนั้นถ้าเกิดว่ารถใครช้าเนี่ยมันจะช้าเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ ก็คงจะต้องหลีกทางให้คันที่เร็วกว่าในข้างหลังนั่นก็คือเป็นสิ่งเอ่อเขาเรียกว่าเป็นกฎของ MotoGP อยู่แล้วใช่ไหมฮะว่าไม่ใช่ว่าเจอรถมีปัญหาอยู่เนี่ยก็ยังจะฝืนขับยังจะบังบังลายไม่ให้อีกคันหนึ่งที่อยู่ข้างหลังเนี่ยคันที่เร็วกว่าเราเนี่ย ไม่ให้แซงได้อันนี้ก็คือผิดกฎดังนั้นผมเลยมองว่ารอสซี่ก็น่าจะจงใจเบี่ยงออกซ้ายให้กับมาเกซได้เสียบแซงผ่านเข้าไปได้ง่ายๆนะครับเพราะว่า รอบที่สิบแปดเลยรอสซี่ก็เครื่องน็อก จะมองว่ามันมันก็ไม่เชิงน็อกฮะทุกคนบางคนถามผมไม่พี่ปุ้ยมันมีไฟอะไรขึ้นมานั่นก็คือไฟสัญญาณเตือนผมไม่แน่ใจว่าอาจจะมาจากทาง Yamaha เองนะครับที่อาจจะส่งสัญญาณอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยรอสซี่มีปัญหานะฮะมีปัญหารถเนี่ยวิ่งไม่ค่อยออก อืมถ้ามีแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนก็คงจะต้องพุ่งเป้าหมายไปที่ทีมช่างใช่ไหมฮะ หลายคนที่เข้าใจว่าโหรอสซี่ทำไมขับช้าจังรอสซี่หมดไฟหมดอะไรแล้วเนี่ยผมผมมองว่า ในวัย สี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย โอเคล่ะเขาอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้ขึ้นมาบี้ในหัวแถว ไม่มีโอกาสที่จะไล่ กับมาเกซเหมือนในอดีตที่ผ่านมาแล้วตอนนี้ก็คงจะต้องหลีกทางให้กับแฟบหลีกทางให้กับท็อปกันให้กับลิน อันนั้นก็คือเป็นความจริงที่เราทราบอยู่แต่จะบอกว่าเขาสู้นักแข่งไม่ได้สักคนเลยในบรรดานักแข่งทั้งหมด ยี่สิบ กว่าคนเนี่ย อันนี้ก็คงจะเป็นการอคติกับพ่อหมอแกเยอะเกินไปหน่อยใช่ไหมทุกคนผมเลยมองว่าถ้าจะเอาแค่อันดับ top สิบเนี่ยผมว่าแกจัดการได้นะเรื่องของอันดับประมาณนี้เพียงแต่ว่าในตอนนี้นะเราต้องเข้าใจตรงกันจริงๆว่ามันเกิดความผิดพลาดจากการ setting รถ นะฮะการเซตโดยว่าทีมช่างเนี่ย เพราะว่าเราจะสังเกตเห็นรอสซี่เนี่ยเปลี่ยนเซตยางเนี่ยหลายอย่างมากนะครับในตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์เนี่ยเห็นไหม คือผมก็ไม่คิดแต่ผมค่อนข้างประหลาดใจในตอนแรกที่เราเห็นว่าเอ๊ะทำไมทุกคนเนี่ยหน้า hard หลัง soft กันหมดแต่สอง Yamaha โรงงานเนี่ยกลายเป็น soft soft รอสซี่บอกอย่างนี้ครับรอสซี่บอกว่าเอาจริงๆคือเขาพยายามจะไม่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 พูดถึงเรื่องของ อ่าล้อหน้านะฮะพยายามจะไม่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 กล่าวถึงว่านี่มันเป็นการเสี่ยงการเดิมพันอะไรหรือเปล่าที่ทำไมถึงใส่ยาง soft ที่ล้อหน้า แต่เขาจะโฟกัสไปที่ล้อหลังเขาบอกว่า คือกริบอ่ากริบยางหรือว่าการยึดเกาะเนี่ย แทบจะแทบจะไม่มีหมายถึงว่าในในในคันของรอสซี่เนี่ย ดังนั้นมันเกิดปัญหาว่ายางเนี่ยมันประสิทธิภาพมันไม่ดีพอ ตรงนี้แน่นอนนะครับว่าหนี เราจะไปวิ่งหนีไม่ได้ว่าเฮ้ยนั่นคือความผิดของใครคือความผิดของรอสซี่หรือเปล่าผมก็มองว่า ก็คงจะต้องโยนให้กับช่างแบบไม่ต้องหนีหรอกต้องยอมรับแบบแมนๆว่า ทีมงานทีมช่างที่เซตให้รถให้กับรอสซี่เนี่ย อาจจะยัง เจอปัญหาที่ยังแก้ไขไม่ได้เท่านั้นเองใช่ไหมฮะ ทีนี้จะมาถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมคันของ Maverick บี อาร์ เอส เนี่ยถึงได้ก็อย่างที่บอกไปว่ารถมันมาสเปคเดียวกันทั้งสามคนนะครับทั้ง Rossi ทั้ง บี อาร์ เอส แล้วก็ทั้ง แฟบ เนี่ยแต่คนเซตเนี่ยคนละทีม นะฮะคนละทีม แล้วเราคงจะต้องพุ่งเป้าไปที่เดวิดมูนอส ผู้ซึ่งเป็นหัวหน้าช่างคนใหม่ของ Rossi นี่คือการทำงานแบบเต็มฤดูกาลเนี่ยฤดูกาลแรกของเดวิดมูนอส ถามว่าประสบการณ์เขาเนี่ย ผ่านมาเป็นยังไงบ้างก็ต้องเรียกว่าอยู่ในทีมสกาย วี อาร์ สี่สิบหก ใน โมโต ทู ก็เคยทำรถทำอะไรจนคว้าแชมป์ได้ไงแต่นั่นก็คืออาจจะเป็นในรุ่นกลาง แน่นอนว่า โมโต ทู กับ MotoGP เนี่ย โอ้รายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่าคนละเรื่องเลยนะครับ ก็เลยคิดว่า สิ่งที่มูโนสต้องเรียนรู้แบบให้เร็วที่สุดเนี่ย ผมว่ามันน่าจะมันน่าจะลามไปถึงอนาคตของรอสซี่ด้วยที่จะลงไปใน เอส อาร์ ที ในปีหน้า นะครับสังเกตดูนะฮะว่าทุกคนที่ผ่านมาในรอสซี่มักจะชื่นชมหัวหน้าช่างคนนี้เสมอผมเข้าใจว่าก็น่าจะเป็นการให้กำลังใจกันมากกว่าที่จะไปรีบร้อนวิจารณ์ เพราะว่าเดวิดมูโนสเนี่ยจะว่าไปแล้วก็คือได้โชว์ผลงานแค่ในการเซตรถให้รอสซี่ในตอนซ้อม ในตอน ในตอน test ที่กาตาร์ นะครับก่อนหน้านั้นก็ไป survey ดูบ้างในการ test ที่บาเลนเซียที่สเปนนะครับในช่วงท้ายๆปีที่แล้วเนี่ยนั่นแหละก็เลยอาจจะยังจะคงจะต้องได้ใช้เวลาอยู่เหมือนกันแต่รอสซี่ก็ออกมาชื่นชมตลอดนะว่าโหนี่คือหนึ่งใน เอ่อเขาเรียกว่า ช่าง เด็กรุ่นใหม่ทำนองนั้นนะครับคือปกติเราจะมองเห็นคนที่จะเป็นหัวหน้าช่างเนี่ยแน่นอนน่าจะมีประสบการณ์โชกโชนในรุ่นใหญ่อาจจะเป็นผู้ที่มีอายุขึ้นกว่านี้หน่อยแต่คราวนี้เดวิดมูนอสได้รับโอกาสสำคัญขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าความใกล้ชิดของรอสซี่ที่ที่ตัวเขากับรอสซี่เนี่ยมีมานะครับก็มีมาอย่างยาวนานเหมือนกันแหละเพราะว่าก็อยู่ในในทีมของรอสซี่ในในโมโตทูไงก็เลยดึงกันกันขึ้นมาเท่านั้นเองนะฮะ เลยมองว่ารอสซี่เนี่ยน่าจะให้กำลังใจกันมากกว่าในที่ผ่านมา แต่ จะบอกว่าเอ๊ะแล้วรอสซี่เนี่ยจะมาเราจะมาพุ่งเป้าว่า พ่อหมอเนี่ยไม่ไหวแล้วสนามแรกก็ปลิวซะแล้วเนี่ย ถ้าจะว่ากันจริงๆคนที่ไม่มีคะแนนคนที่ฟอร์มหลุดออกไปเนี่ยคนที่จะแบบไม่มีคะแนนเพราะความโชคร้ายเพราะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในสถานการณ์เดียวกันมันมีหลายคนนะครับทุกคน คนที่ไม่ได้คะแนนเนี่ยอย่างต่ำๆน่าจะ ห้าหก คนมั้งผมจำไม่ผิดเนี่ยเอาง่ายๆว่าพวกที่ไปผ่าตัดเนี่ยก็มีทั้งมาเกสทั้งอาเล็กลินทั้งคาร์คัสโล ซูซูกิเนี่ยก็จวานเมียก็ชิงล้มไปตั้งแต่ช่วงแรกๆ ใครอีกคนนึงอ่าอีเกอร์เลโคน่าโอ้หลายคนนะครับหลายคนผมนึกชื่อออกไม่หมดนั่นแหละ สนามแรกมันก็เลยสะดุดสะดุดไป บางคนคิดว่ามันจะตัดสินกันได้แบบโหรอสซี่ไม่น่าจะไป เอส อาร์ ที ในปีหน้าหรอกพอเถอะให้เด็กมันขึ้น ผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนใจเย็นหน่อยสำหรับใครที่เป็นแฟนพ่อหมอแล้วพอฟอร์มไม่ได้ดังใจเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายอย่าเพิ่งไป เขาเรียกว่าโวยวายใส่พ่อหมอแกนะครับว่าโอ้หมดยุคหมดอะไรสิ่งที่มาเกสทำทุกคนทราบไหมฮะ สิ่งที่มาเกสทำได้ไม่ว่าจะปีนี้ไม่ว่าจะสนามที่ผ่านมาเนี่ยกับฟอร์มมันร้อนแรงหรือว่าจะในปีไหนๆก็ตามเนี่ย เชื่อไหมฮะใครที่ดู MotoGP มานานๆเนี่ยรับทราบดีอยู่แล้วว่ารอสซี่ก็เคยทำได้แบบมาเกสเหมือนกันในสมัยที่หนุ่มๆดังนั้นในวัย สี่สิบเอ็ด ปีในตอนนี้แน่นอนนะครับว่า เขี้ยวเล็บมันมันอาจจะแบบว่า ไม่แหลมคมเหมือนเดิมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ จะมาให้มันเกลี้ยวกล่อมดุดันจะมาให้แบบว่า ศอกเช็ดพื้นไหล่เช็ดพื้นเหมือนกับน้องๆหลานๆเขาอย่างในทุกวันนี้คงจะไม่ใช่หรอกเพราะว่านักแข่งบางคนใน MotoGP ตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบอายุกันแล้วเนี่ยเป็นรุ่นลูกของรอสซี่ได้ด้วยซ้ำนะครับอายุห่างกัน โอ้สามสี่เท่าตัวก็มีนั่นแหละเลยเลยอยากจะให้รอดูผลงานของพ่อหมอเนี่ย ไปยาวๆกว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็ เรื่องของการเซฟรถของอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย รอสซี่ก็กล่าวนะครับว่า คงจะต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรในการแข่งขันใน สนามที่จะมาถึงเนี่ยซึ่งก็คือสนามเดิมสนามเก่านี่แหละ มันก็เลยเป็นความท้าทายไงเพราะว่านี่คือสนามที่มันเจอปัญหาตั้งแต่ถ้าจะมองเนี่ยรอสซี่ขึ้นมาก็ขึ้นมาได้ดีนะครับทุกคนผมมองว่าออกมาออกสตาร์ทมาไม่ได้เลวร้ายอะไรนะ เพียงแต่ว่าพอวิ่งไปวิ่งไปได้ประมาณครึ่งทางเนี่ยเริ่มออกอาการแล้วรถแต่เหมือนกับที่แกพูดนะว่ากลีบยางหลังมันไม่มีอาการเก่าๆในปีที่แล้วเนี่ยมันกลับมานะฮะตอนแรกก็พยายามจะ หาคำตอบว่ามันเกี่ยวกับยางมิชลินตัวใหม่หรือเปล่านะตอนแรกก็อาจจะมีมีการ ใส่ข้อมูลโยนกันไปโยนกันมาอยู่ตกลงรอสซี่ก็ออกมามายอมรับนะครับว่ามันก็น่าจะอยู่ที่การผิดพลาดในกระบวนการ set up ของทีมทีมงานของ Yamaha เองมากกว่าที่จะไปโทษมิชลินใช่ไหมฮะเพราะว่า <coughs> สไตล์การขับในมิชลินก็ให้เหตุผลมาที่น่าสนใจนะทุกคน คือจะเอาสองคนทั้งเบียร์เลสทั้งรอสซี่หรือว่าควาตาราโร่สามคนเนี่ย เอามาเปรียบใส่กันนะไม่ได้นะฮะ หนึ่งนะรอสซี่มีสไตล์การขับที่แตกต่างจากสองนักขับ ดาวรุ่งของ Yamaha ในตอนนี้เนี่ยดาวรุ่งหรือเปล่าไม่น่าจะดาวรุ่งแล้วนะนั่นแหละอย่างสิ้นเชิง เพราะว่ารอสซี่ก็อยู่ใน MotoGP ในยุคตั้งแต่ก่อนยุค สองพัน นะครับ สไตล์การขับอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าเขาอาจจะแบบว่ามันจะให้เหมือนนักขับในยุคนี้ก็คงจะไม่ใช่ ข้อต่อมาก็เป็นในเรื่องของสรีระร่างกายนะฮะของรอสซี่เนี่ยกับคนที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่า กับบีอาร์เอสคนที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะฮะกับ body กับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแน่นอนว่ามันก็ จะทำให้เรื่องของยางเนี่ยมันไม่เหมือนกัน บางคนออกอาจอาจจะมองอาจจะพูดว่าหมั่นไส้โวแล้วทำไมท็อปกันถึงบี้ได้ถึงรอบสุดท้ายอ่ะรอสซี่ไปได้แค่เก้ารอบสิบรอบเองยางไปซะแล้วแสดงว่า Rossi ขับถนอมยางไม่เป็นหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้นี่คือแชมป์โลกเก้าสมัยนะครับทุกคน <laughs> ในตอนนี้คือคนที่เป็นแชมป์โลกเยอะที่สุดที่ยังลงแข่งอยู่ในตอนนี้ ดังนั้นเครดิตความเก่งกาจเนี่ยผมก็มองว่าเขาเหลือเฟือละนะ ไอ้ปัญหาในในในแบบนี้ผมถึงได้มองได้บอกอให้ฟังหลายๆครั้งหลายคราวนะครับว่านักแข่งจะประสบความสำเร็จในแต่ละสนามเนี่ย ทีมงานเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆทีมงานในการ set up ในการอะไรต่างๆเนี่ยอยากให้มองไปถึงมาร์คมาเกซนะครับทุกคนว่าการที่มาเกซประสบความสำเร็จได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าได้ทีมงานมืออาชีพ ได้ทีมงานที่เข้าขาได้ทีมงานที่รู้ใจเราไม่ได้ปฏิเสธว่ามาเกซไม่ไม่เก่งนะครับคือนักแข่งทุกคนไม่ต้องเป็นมาเกซไม่ต้องเป็นรอสซี่หรอกนะต่อให้มีฝีมือขนาดไหนก็ตามบางทีบางครั้งถ้าการเซตรถจากช่างจากอะไรก็แล้วแต่ที่มันมาเนี่ย มันออกทะเล นะฮะตรงนี้มันก็จะทำให้นักแข่งเนี่ยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ยาก หรือเลวร้ายก็คือ เครื่องดับไปเลยเหมือนกับรอสซี่นะครับผมเข้าใจนะครับว่าในปีนี้เนี่ยต้นทุนอะไรต่างๆเนี่ยบางทีบางครั้งเขาก็ต้อง save เครื่องไว้ที่ Yamaha ออกมาบอกว่าทำไม ถึงไปต่อไม่ได้เพราะว่าจะทนให้รอสซี่เนี่ยฝืนไปต่อเนี่ยถ้าเครื่องเครื่องหนึ่งพังมาเนี่ยหลายสิบล้านนะครับเครื่องยนต์น่ะดังนั้นในในในปีนี้ค่อนข้างที่จะจำกัดนิดนึงแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการแข่งขันมันค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดนะฮะแค่สิบสามสนามเนี่ย ยังไงซะก็เอา save งบประมาณ save อะไรไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาหา มา คุยกันอีกทีว่าจะแก้ไขอะไรกันยังกันได้ยังไงกันบ้างใช่ไหมครับก็ต้องตามลุ้นให้กำลังใจกันต่อไปนะครับส่วนตัวผมเนี่ยก็พูดในฐานะของคนที่เป็น เอฟ ซี ของพ่อหมอนะฮะว่า ก็ยังเชื่อนะว่า Rossi จะสามารถทำผลงานได้ดีอยู่คำว่าได้ดีของผมในตอนนี้ผมไม่ได้หวังถึงขั้นโพเดียมอะไรหรอกแต่ผมหวังว่าจะมีโอกาสได้ขึ้นมาบี้กับหลายๆคนแล้วก็น่าจะติด top สิบได้ไม่ยากนะถ้าจะมาบอกว่า Rossi น่าจะรั้งท้ายๆแล้วล่ะน่าจะไม่ไหวเนี่ยก็ขอเถียงสุริตเหมือนกันนะครับว่ามันยังไม่น่าจะ ยังไม่น่าจะเกิดขึ้นในปีนี้หรือแม้กระทั่งปีหน้านะครับแต่สิ่งที่มัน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 กดดันผมไม่ได้มองว่าเป็น Rossi นะผมมองว่าเป็นทีมช่างมากกว่าโดยเฉพาะเดวิดมูโนสที่เพิ่งมาจับงานเต็มฤดูกาลครั้งแรกเนี่ยเพราะว่าถ้าไป เอส อาร์ ที แน่นอนนะครับว่ารัสซันลาซารีเนี่ยก็ต้องการที่จะให้ทีมงานแค่ไม่กี่คนแค่บางส่วนเต็มที่ สองสาม คนประมาณนั้นติดสอยให้ตาม Rossi ไปเนี่ยแล้วถ้า Rossi บอกว่าผมต้องการจะเอาไปเยอะๆแต่ถ้าผลงานในปีนี้มันมันไม่ได้เนี่ยมันก็จะฟังดูไม่มีน้ำหนัก Rossi ก็ไม่ใช่ว่าจะชี้เอาโน่นชี้เอานี่ได้นะฮะทุกคนบางคนอาจจะมองว่านี่คือนักแข่งที่มีอิทธิพลที่เป็นมาเฟียนักแข่งหรือเปล่าที่จะอยากจะได้อะไรต้องได้มันก็ไม่ใช่นะฮะ <laughs> มันไม่ใช่เพราะว่าก็ต้องวัดกันที่ผลงานถ้าเกิดว่ามันมาอย่างตรงนี้สมมุตินะถ้าโชคร้ายแล้วทีมช่างยังไม่สามารถที่จะจูนรถให้ Rossi ประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้เนี่ยกล่าวคือก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่แบบนี้ผมก็มองว่าอนาคตที่จะได้ติดสอยห้อยตาม Rossi ไปในปีหน้าเนี่ยก็จะยากขึ้นไปอีกนะหรือถ้าเกิด Rossi ผลงานได้ไม่ดีแบบนี้จริงๆบ่อยๆสัก สามสี่ สนามแบบเรื่อยๆมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมว่าแกก็น่าจะหมดไฟ เผลอๆนี่อาจจะเป็นปีสุดท้ายที่แกจะได้อยู่ในเวที MotoGP ในฐานะนักแข่งหรือเปล่าอ่ะเอาใจลุ้นเอาใจเชียร์ช่วยช่วย Yamaha นะครับช่วยเดวิดมูนอสให้รีบแก้มือแก้ตัวเร็วๆเพราะว่าผลงานไม่ดีโอกาสที่เขาจะไม่ได้ตาม Rossi ไปเนี่ยก็อาจจะมีอยู่เหมือนกันนะครับย้ำนะครับทุกคนครับตอนนี้ก็ ยังมีอยู่สองคนนะที่ไม่ได้ติดต่อผมมานะครับสำหรับใครที่ได้รางวัลเนี่ยยังมีอยู่สองคนไปเช็คดูนะครับไปเช็คในคลิป ที่ผมจับรางวัลนั่นแหละว่ามีรายชื่อคุณอยู่ไหมถ้าเกิดว่าภายในวันศุกร์นี้เนี่ยยังไม่ติดต่อมาเนี่ยบางทีผมอาจจะ cancel ไปแล้วอาจจะมีการเล่นเกมใหม่กับถุงมืออีกสองคู่ที่เหลือในตอนนี้นะฮะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ